ในวันที่น้องๆทำงานกันไม่ทันนะครับพี่เอ็มก็เลยมาช่วยขัดได้บ้างนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็จับเครื่องขัดลมนะครับหัวเล็กๆไล่ขัดตามซอกรถคันนี้ช่วงล่างเนี่ยไม่ได้สนิมเยอะอะไรเลยนะแต่มันก็มีตามตะเข็บตามรอยต่อตามขอบตามซอกอะไรพวกนี้มันเป็นสนิมอยู่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องความสวยงามและจริงๆพ่นทับเลยก็ได้นะครับแต่ว่านิดๆหน่อยๆถ้าเกิดตรงไหนพอเก็บให้ได้ก็เก็บนะครับก็จัดการขัดเลยไอ้พวกสนิมที่มันเป็นตามขอบตามซอกเล็กๆน้อยๆนะก็จัดการขัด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 นะครับแต่ถ้าหนักมากๆเนี่ยจะต้องโดนค้อนกระเทาะก่อนนะครับพวกสนิมพองเนี่ยต้องกระเทาะกระเทาะกระเทาะแล้วค่อยเอาเครื่องขัดแบบว่าใช้ไฟฟ้าไอ้ตัวนั้นจะหัวใหญ่แรงดีกว่านะครับก็ค่อยเอาตัวนั้นลงแต่อันนี้เราเรียกว่างานสวยงามนะมันไม่ได้ผุอะไรเท่าที่ดูด้วยตาก็รู้ใช่ไหมว่ามันค่อนข้างจะดูดีพอสมควรแหละ เราก็พยายามทำให้มันสวยให้มันสมบูรณ์ดีมากกว่าเดิมโอเคก็ขัดไปครับขัดขัดขัดไปแล้วก็ส่วนน้องที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วน้องเขาก็จะไล่พ่นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าจากสภาพช่วงล่างนะครับที่เราไม่ได้พ่นกันสนิมเลยนะครับ แล้วถ้าเราพ่นกันสนิมออกมาแล้วมันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างอันนี้น้องเขาก็เก็บความสะอาดอีกนิดหน่อยเนาะจากที่ผมขัดไปตะกี้นะครับเอามาดูกันแวบนี่พ่นเสร็จแล้วโอ้โหมันสวยแหลมแจ่มว้าวเลยนะครับก็ ลองดูนะครับใครสนใจที่อยากจะป้องกันสนิมนะครับก็ลองทักทายมาคุยกันได้นะครับที่ร้านดูแลให้ตั้งแต่ล้างช่วงล่างล้างรถนะครับแล้วก็จนพ่นเสร็จเรียบร้อยเลยรับรองว่ารถกลับไปบ้านเนี่ยสวยด้วยปลอดภัยด้วยนะครับก็ ทั้งคันแหละสวยเลยแจ่มนะครับแบบนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคันนี้คิวสุดท้ายพอดีเดี๋ยวคันนี้มีเคลือบแก้วด้วยนะเดี๋ยวจะต้องไปทำเรื่องของขัดสีปรับสภาพผิวเคลือบแก้วกันต่อโอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับก็ลองชมภาพกันดูแล้วกันว่าชอบไหมแบบนี้ชอบไหมชอบไหมชอบไหมลองถามใจตัวเองดูนะ จ้ะ บ๊ายบาย